ว้ายหาวแล้ว เตรียมตัวนะคะ ศิลปินนะคะ โอ้
เดี๋ยวขึ้นไม่ต้องอันนี้ มาให้พี่หมอเราขึ้น
แบบ เตรียมตัวเลยค่ะ เออเอาให้น้ำให้น้ำนักมวยให้น้ำนักมวย เออเขาน้ำเขาน้ำขั้น ขั้นตัวไปนี่ขั้นไว้
พี่ปอจะเอานี้ขึ้นแล้ว
เสียดายว่าได้นัดกันไว้เนาะลูกเสียดายใส่สูทสีชมพูน้ำกันเนาะสูทคู่แหม่ เออ ไม่ต้องกลัวค่ะ จับมือพี่อุ๋งอิ๋งไว้แน่นๆนะคะ <laughs> จับไผจะจับไผล่ะจังหวะนี้ติ <laughs> แม่ จับไผสิจับไผสิจับไผเด้อค่ะว่าซั่น วันนี้น้องลำเพลิน ขึ้นไฮดรอลิก พร้อมพี่อุ๋งอิ๋งครั้งแรกค่ะพี่น้อง เมืองเอื้อยก็ตื่นเต้นน้องก็ตื่นเต้นเออยิ้มนะคะ ยิ้มนะคะ ไม่เป็นไร น้าไฟให้กำลังใจ พี่อุ๋งอิ๋งยืนมันๆนะลูกยืนแก้นๆลูก เพลงมันจบไปล่ะ เฮ้เฮ้เฮ้ เย่กันรุ่นน้องกันรุ่น ไปอยู่ทั้งล่างกันรุ่น เช็คไม่แล้วลูก
คิดฮอดความเก่าตั้งแต่
ชู้ๆนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ศิลปินตัวน้อยๆ ลูกคอยเสื้อนอน
ว่านางไอ อ้ายก็ได้ฉายาขาว
<laughs> เลี้ยวบางไหนใหญ่ไว้บางนึง สู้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  อันนี้
สวัสดีจ้า หนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง
หัวหน้าน้อยคอยเสื้อนอนพี่น้องเอ้ย
มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า
เขานำก้อนว่าค่ะศิลปินตัวน้อยนี่
หล้าขอเว้าเรื่องราวของหล้าจักหน่อยเด้อจ้า
สงไหวว่าค่ะอันนักมวยไฟชมพูนี่
แต่กี้หล้าเป็นเด็กน้อยหล้าก็หาเลี้ยงวัว
ให้โดนน้ำไฟเสียว
หดสวน
นักมวยไฟชมพูกับไฟเหลือง
ช่วยอีแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดซานเฮ็ดภาษา
ขึ้นไปว่ามันไปต่อยกันนะพี่น้องขึ้นไปไปย่างน้ำก่อนกันก็ยังแม่งเมานี่
หลังเลิกเรียนหล้าก็ไปหาร้องเพลงตามตลาดนัด ก็บ่รู้ว่าอนาคตหล้าสิเป็นไผใหญ่ไปเป็นหยัง
<laughs> เก่งมากค่ะยิ้มแย้มนะคะ
หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายหลายคนค่ะ
ยิ้มแล้วค่ะ
อยากจับไมค์ร้องเพลงในเวทีหมอลำที่ยิ่งใหญ่
ไหนหันหน้าดูกัน
และแล้วมื้อหนึ่ง
พี่เลี้ยงดีเนาะ
หนูก็เห็นพ่อโจรับสมัครนักร้องฟังเทป
พี่เลี้ยงกระจอบเจ้าทาบิว
พ่อโจเลยถามหนูว่า
เนี่ยว่าหนาหน่อยข่อยอีหลาขึ้นครบประจุอันไปลวกเหลือทั้งคาง
อีหล่าร้องลำเป็นบ่ หนูก็เลยตอบพ่อไปว่าบ่เก่งปานใดดอกจ้า
เนี่ย ซอขาเหลือด้านข้างนะคะเหลือไฮดรอลิกข้างต้องขึ้นให้ครบทุกอันนะคะ
จั่งใดก็สู้ เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว
แล้วจะได้หาวหาวหาแนวให้เราเล่นแล้วจะได้หาวขึ้นเวที
พ่อโจ พ่อหัวหน้าวงเพิ่นเลยตอบรับหนูให้หนูไปหาอยู่หลังเวที
เออยี่หลับ
หนูกับแม่เลยไปหาพ่อโจอยู่หลังฮ้าน
ไปปะ น้องสาธุยังคะน้องสาธุยังสาธุ
ที่เสียงบนเวที จากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้ หล้าก็ขอขอบพระคุณพ่อๆแม่ๆ
ให้น้องยิ้มสว
FC ทุกคนเด้อจ้า
ยๆให้ออกไปให้สวยๆได้ติมเยอะๆ
ที่สู้มานำหล้าบ่ว่าหล้าสิเจอปัญหาอิหยังก็ช่าง
เนี่ย จักสิยิ้มจักสิหัว
พ่อๆแม่ๆ FC ก็คอยเป็นกำลังใจ
จับมือพี่อุ๋งอิงโอ้ยมือหน่อยๆน้ำกันจักจองอันว่าเป็นตะแพงแท้
คอยเชียร์คอยสนับสนุนหล้าอยู่ตลอดแล้วก็คอยอยู่เคียงข้างหล้าบ่ว่าหล้าสิเป็นจั่งใด
มือหน่อยๆสอง มือหน่อยๆกับมือหน่อยๆจับกันได้ไหม
ขอบคุณหลายหลายจ้า
อันละมือมัน
มือหมันจับมือหมันนะลูก มันจะได้หมันๆพี่อุ๋งอิงนะ ว้ายไปแล้ว ไปโชคดีโชคดี <laughs> ยิ้มข้าง ยิ้มยิ้มแล้ว สปิริตแล้วสูงมันจะยังนอนไปได้สิขึ้นเวทีแล้วก็ยิ้ม เอาผู้เอ่ยทำสมาธิดีๆเด้อลูกเด้อทำสมาธิดีๆเบิ่งน้องเบิ่งนุงเด้อลูกเด้อ
แยกผ้าม่านสถานผ่านดินสองความแดง
วันนี้น้องลำเพลินขึ้นไฮดรอลิก
ตาส มอง
กับพี่อุ๋งอิงเป็นครั้งแรกค่ะพี่น้อง
แล้วก็บ่เห็น พี่ อยู่ไสเด้น้อคือบ่มาพ้อกันหน้าเวทีน้องขาแรงใจอยากเห็นหน้าพี่พอดี ไป อยู่ไส น้องเพชรบ้านแพงสวัสดีค่ะ
ยิ้มแย้มนะคะเนี่ย <laughs> บอกให้ยิ้มก็ยิ้มให้จะมาเป็นตาหักเด้หัวหน้าหน่อย เอาใส่ละคุณแม่เพิ่นไปใส่ละ ไปถ่ายอยู่ทั้งข้างคักคัก แม่นอีหลีค่ะพี่น้อง เก่งคักไปแล้วส่วนผู้แม่แห่งตื่นเต้นคักไปถ่ายอยู่พุ่นแล้ว ตื่นเต้นตื่นเต้น เพิ่น ยืนกอดเอิกเบิ่งโลกก็ได้นะนี่
ยิ้มสวยเลย
สวยเลย พี่น้อง มาอยู่ในกำลังใจลูกอยู่ข้างเวที
พี่น้อง
ซ้อนุชเบิ่งลูกตาบ่กระพริบเลยพี่น้อง
บ่ได้เอามือที่ไม้จะได้น้องจะสั่งสายลมเบยไว้เลยเดินไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลยเดินนะมาจะแบ่งอะไรนี้ไอ้ เข้ามาหาวาสนาเฮาเนาะนะบ่ต้องนางเอก นอนน้องยังได้บ่เขาอยู่พี่เสียงก็พ่อสมีหน้าก็พ่อสมีก็เลยลงมาหน้า แต่บอกเป็นยัง
วันนี้พี่หมอนต้องเป็นบอดี้การ์ดศิลปิน2คนนะวันนี้
มีพ่อยุทธ
อ๋อมีพ่อยุทธอยู่ใช่ไหม เอ๊ บอดี้การ์ดต้องให้ครบศิลปินเด้ ต้องประกบใกล้ชิด เพราะจะไม่จับปูใส่กระดง
ระหว่างพี่กับน้องใครดื้อ
พี่
พ่อยุทธเลือกดูลำเพลินเพราะว่าไม่ดื้อ
ง่ายกว่ากันเยอะ
ง่ายกว่ากันเยอะ
งานหนักเอาไว้ให้พี่หมอน เออมันตั้งใจเบิ้งหลวงแห้งพี่น้อง มาหันหน้าหันหลังเลยซ้อนุชไป เออ มาเด้อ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 มองอาย โอ้ เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนีก่อนกันแล้วกันค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูฝ้ายเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งให้ศิลปินทุกคนไม่ว่าจะเป็นน้องอุ๋งอิ๋งน้องฮักแพงและทุกๆคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจ ฮักกันแพงกันอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ผู้กดไฮดรอลิกก็กดดันบ้างนะ มาเยือนกดไฮดรอลิกแบบใกล้ชิด รุ่นน้ำหัวหน้าหน่อย <laughs> หัวหน้าหน่อยขึ้นไฮดรอลิกมาเนี่ยพี่ปอต้องขึ้นมากดแบบใกล้ชิดเลยนะคะเพราะว่าจะได้ ดูแลนะคะไม่ให้สูงเกินไปแล้วก็ไม่ให้เตี้ยเกินไปสู้ๆค่ะ วันนี้ครูฝ้ายก็จะไปเตรียมตัวขึ้นแล้วเพื่อนส้มถุงค่ะพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะไปแล้วค่ะ